สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอัชราวดีงามชวี
สวัสดีครับ กับผมนายอดิศักดิ์กันบบุตร
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐลิกาศรีวังคำค่ะ
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ101นะคะ สภานักเรียนมีกิจกรรมในการดำเนินกิจกรรมภายในโรงเรียน คือการนำนักเรียนเข้าแถวทำกิจกรรมหน้าเสาธงไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงชาติ การสวดมนต์ไหว้พระ การนำนักเรียนนั่งสมาธิ และนอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมอื่น ๆ นอกจากนี้ค่ะ เช่น การจัดสถานที่เพื่ออำนวยความสะดวกในการอบรม หรือการประชุมในการจัดกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียนค่ะ เช่น งานวันไหว้ครู งานวันประดับเข็มพระเกี้ยว หรือการถวายพระบรมฉายาลักษณ์ในวันแม่และวันพ่อนะคะ และนอกจากนี้สภานักเรียนยังมีการจัดทำโครงการขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาขยะภายในโรงเรียนค่ะ ซึ่งโครงการที่พวกเราจัดทำขึ้น คือโครงการเสวนาแลกเปลี่ยนความคิด พิชิตปัญหาขยะ เป็นโครงการที่จัดทำขึ้น เพื่อให้นักเรียนและครูภายในโรงเรียนของพวกเราได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดกัน เพื่อแก้ไขปัญหาขยะภายในโรงเรียนค่ะ
วิถีประชาธิปไตยประกอบด้วย คารวธรรม สามัคคีธรรม และปัญญาธรรม คารวธรรม คือการเคารพในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ การร่วมกิจกรรม เช่น การเคารพธงชาติ การถวายบังคมพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว การยึดในหลักศาสนา เช่น กิจกรรมทำบุญตักบาตรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปัญญาธรรม คือการทำงานเป็นหมู่คณะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น กิจกรรมที่เข้าร่วม เช่น กีฬาสี กิจกรรมปฐมนิเทศ กิจกรรมปัจฉิม น้องม.3 พี่ม.6 ปัญญาธรรม คือการใช้สติปัญญาในการไตร่ตรองสถานการณ์ต่างๆ ปฏิบัติตามเสียงส่วนมากและรับฟังเสียงส่วนน้อย กิจกรรมที่เข้าร่วม ได้แก่กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรม และกิจกรรมประชุมสภานักเรียน
ในการจัดกิจกรรมภายนอกโรงเรียน โรงเรียนของเราก็ได้มีส่วนร่วมในการเข้าร่วมกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการแห่เทียนพรรษา หรือเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ โรงเรียนของเราก็ได้รับบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อที่จะไปช่วยเหลือโรงเรียนที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วม และโรงเรียนของเราก็ยังได้มีการเข้าร่วมกิจกรรมของจังหวัดร้อยเอ็ด ในกิจกรรมวันลอยกระทง และยังได้รับผิดชอบขบวนเมืองสีแก้วค่ะ และเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะ โรงเรียนของเราก็ได้ออกไปจัดบูธกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติที่ลานสาเกตนครค่ะ